สวัสดีครับ พบกับพวกเราบอลอบตครบเครื่องเรื่องฟุตบอลอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาพรีวิวฟุตบอลไทยลีกคู่ระหว่างเมืองทองยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของ บีจีปทุมยูไนเต็ดเตะที่สนามธันเดอร์โดมสเตเดียมในเวลา สิบแปดนาฬิกาตามเวลาของบ้านเรานะครับ ผลงานการพบกัน สาม นัดล่าสุดของทั้งสองทีม เป็นฝ่าย บี จี ชนะไป สอง นัด และเมืองทองชนะไป หนึ่ง นัด ผลงาน สาม นัดล่าสุดของเมืองทองแพ้รวดถึง สาม นัด โดยนัดล่าสุดเพิ่งบุกไปแพ้ให้กับท่าเรือ สี่ ประตูต่อ สาม ส่วนผลงาน สาม นัดล่าสุดของ บี จี ชนะ หนึ่ง เสมอ สอง นัด โดยนัดล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านชนะอุทัยธานี สอง ประตูต่อศูนย์ครับ ในความพร้อมก่อนเกมของเมืองทองจะต้องเช็คฟิตสเตฟานเชโปวิชเพียงรายเดียว ส่วนนอกนั้นพร้อมลงสนามกันทุกคนสิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดว่าเมืองทองจะส่งลงในสนามในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ประกอบด้วย ผู้รักษาประตูกรกฎพิพัฒน์นัดดา หลัง สี่ ตัวทริสตังโด ชองบินลองธีรทัศน์เลาหบุตร สถาพรแดงศรี กลางคู่พิชาอุทา การนลินถาวรศักดิ์ สามตัวลุกวิลเลียมป๊อป ธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวร เจริญศักดิ์วงกฎ ส่วนหน้าเป้าปรเมศอาจวิไล และในส่วนของ บี จี จะขาดธีรศิลป์แดงดาเพียงรายเดียว ส่วนนอกนั้นพร้อมลงสนามกันทุกคน สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่า บี จี จะส่งลงในสนามในระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง ประกอบด้วย ผู้รักษาประตูกิติพงษ์ผู้แถวเชือก หลัง สาม ตัวอิลิฟานฟันดี้ ชนภัทรบัวผัน เซดีนเอเดเย่ วิ่งแบ็คขวา สันติภาพจันง่อม วิ่งแบ็คซ้าย อภิสิทธิ์โสรดา กลางคู่สารัตอยู่เย็น พิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุล กลางลุกชนาทิพย์สงกสิน ส่วนหน้าคู่ดานิโลและอิกซานฟานดี้ ผลจากการวิเคราะห์ของเกมคู่นี้คาดว่าเมืองทองจะมาเล่นรัดกลุ่ม เก็บบอลในแดนกลางโจมตีเร็ว จากทางริมเส้นสลับบอลทะลุช่องเล่นงานแนวรับของ บี จี และในส่วนของ บี จี จะมาไล่เฟรสซิ่งแดนบนกดดันแนวรับของเมืองทอง แล้วแย่งบอลมาทำเกมบุกตามสไตล์ของพวกเขาอย่างแน่นอน ในทางด้านของเมืองทอง ฟอร์มนัดก่อนก็เหมือนจะกลับมาได้ แต่ก็โดนทีเด็ดช่วงครึ่งหลังของท่าเรือและยิงแซงชนะไป ทั้งๆที่เมืองทองออกนำไปก่อนถึง สอง ประตูต่อศูนย์ทำให้แพ้หลายจุดที่เมืองทองต้องเร่งปรับปรุง ทั้งการเล่นเกมรับที่ละหลวม การเสียบอลง่ายในหลายๆจังหวะ ซึ่งปัญหาเหล่านี้เมืองทองจึงจมอยู่ในฟอร์มที่ย่ำแย่ แถมนัดนี้พวกเขายังต้องเล่นเกมบิ๊กแมตช์เป็นเกมที่ สาม ติดต่อกัน ซึ่งตั้งแต่เริ่มเลกสองมาเมืองทองก็แทบจะไม่มีเกมสบายๆให้เล่น จนทำให้พวกเขายากที่จะหาจุดเปลี่ยนในการคืนฟอร์ม ที่พวกเขาต้องการเพื่อทำแต้มหนีโซนตกชั้นที่สุดแสนอันตรายนี้ให้ได้ และในส่วนของ บี จี นัดก่อนก็เปิดบ้านชนะอุทัยธานีมาแบบลุ้นระทึกแต่ยังดีที่มาปิดเกมได้ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีท้ายทำให้ บี จี เก็บ สาม แต้มสำคัญในบ้านได้สำเร็จ เพิ่มความมั่นใจให้แก่นักเตะและทีมงานโค้ชได้เป็นกอง หลังปลดล็อกชัยชนะได้ในรอบ หก นัดหลัง แถมยังทำแต้มตามหลังจ่าฝูงอย่างแบงคอกเหลือเพียงแค่ สี่ แต้มเท่านั้น ทำให้เส้นทางการลุ้นแชมป์ยังลุ้นกันสนุก ตั้งแต่อันดับ หนึ่งถึงสี่ นัดนี้ จึงเป็นนัดที่สำคัญต่อ บี จี และเมืองทองเป็นอย่างมาก เพราะทั้งสองทีมต้องการเก็บ สาม แต้มเพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายที่ตนเองตั้งเป้าไว้ เกมนี้จึงเชื่อว่าด้วยความที่เจ้าบ้านเมืองทองมีจุดอ่อนในเกมในรอบให้เห็นอยู่มากมาย และการเล่นของทีมยังดูขาดขาดเกินๆอยู่หลายๆจังหวะ ประกอบกับ บีจี นักเตะตัวหลักที่ทยอยกลับมาฟิตสมบูรณ์ แถมเพิ่งเก็บชัยชนะที่ต้องการมาหมาดๆความมั่นใจเลยต่างกันพอสมควร นัดนี้จึงมองว่า บีจี จะบุกมาเฉือนชนะเมืองทองได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่งครับ ถ้าดูแล้วฟังแล้วถูกใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราบอลอบตครบเครื่องเรื่องฟุตบอลด้วยนะครับ ขอบคุณครับ